วาระที่3คือพิจารณาอนุมัติงบแสดงฐานะการเงินและงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จสำหรับปีสิ้นสุดวันที่31ธันวาคม2557ค่ะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ถือหุ้นมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องงบการเงินไหมคะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านในที่ประชุมครับผมนายนราศรีเพชรอาสาพิทักษ์สิทธิผู้ถือหุ้นสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทย มีคำถามนิดนึงครับ เป็นข้อสังเกตเกี่ยวกับว่าการลงวาระมติ ที่2เกี่ยวกับการรับทราบรายงานประจำปี 2557 เนี่ย ปกติจะมีการลงคะแนนเสียงครับ ไม่ปกติที่ประชุมหลาย ๆ ที่จะเป็นแค่รับทราบก็ไม่มีการลงคะแนน
รับทราบค่ะรับทราบแต่
ครับผมแต่ไม่น่ามีคะแนนเสียง
มีบางท่านเขาติ๊กมานะคะว่าเขาไม่รับทราบ
อ๋อ ครั
<laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงเราได้ตาม proxy อะนะคะคือถ้าสงสัยนี่เดี๋ยวดู proxy ได้เลยค่ะ
ครับผม แต่ความจริงก็ไม่ต้องเอามาลงคะแนนก็ได้นะครับ เพราะเป็นมาตรฐานทั่วไปที่ผมเห็นเขาก็แค่รับทราบกันเฉยๆครับผม
ก็ เขา
แค่นี้แหละครับ
คือเราคงต้องตามเขาอะค่ะเพราะว่าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมีการตรวจสอบขึ้นมาเราก็จะมีปัญหา วาระที่3มีคำถามไหมคะพิจารณางบ แสดงฐานะการเงินและงบกำไรขาดทุนค่ะ
ครับอยากทราบ UFC ของเราครับเดี๋ยวนี้ส่วนของทุนนะหนี้สินเป็นยังไงบ้างครับหนี้สินต่อทุนครับ ของอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนของUFC
เดี๋ยวพอดี ผู้จัดการฝ่ายทาง UFC ตัวแทนส่งเข้ามาคือคุณสุชาดาเดี๋ยวให้คุณสุชาดาตอบนะคะ
DE ratio นะคะ ถ้าเป็นUFC เป็น Consolidate กับ Union นะคะ DE จะ 3.35 แต่เฉพาะ UFC เองนี่ 1.45 ค่ะ ค่ะ
เริ่มมีกำไรมาได้กี่ปีแล้วครับ
ก็มีมาตลอดนะคะ แต่ความกำไรขาดทุนตัวขาดทุนสะสมเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วเยอะมาก
คือถ้ากำไรประจำปีเนี่ยเขามีกำไรตั้งแต่ปี 08 แต่กำไรอยู่ปีหนึ่งประมาณ
ค่ะ
20-30 ล้าน แต่ปีที่แล้วที่ขึ้นมาเป็นระดับ 100 ล้าน
100 ล้านค่ะ
และส่วนของทุนเดี๋ยวนี้มีอยู่เท่าไหร่
500 กว่าล้านค่ะ ก็คือตามหุ้นนะคะ เพราะว่าจะ บวกลบนิดหน่อย เพราะว่ายังมีขาดทุนสะสมอยู่อีกจำนวนหนึ่งค่ะ
ก็ปีนี้น่าจะล้างหมดนะคะ
นะและน่าจะหมด
ปีนี้น่าจะหมด วาระที่3มีคำถามไหมคะ
ตอนนี้ของธุรกิจผักของ Union Frost นี่คือเลิกไปแล้วใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
จะ ต้องขอใช้คำว่าหยุดชั่วคราวอะค่ะ ตอนนี้เราก็คือต้องยอมรับว่าเรากำลังหา Investor อยู่นะคะมีการคุยกับ Investor อยู่ 2-3 เจ้า ซึ่งยังไม่ได้ปิดขนาดทีเดียวแต่หยุด และเรายังมีออเดอร์ที่แพ็คของที่เรามีอยู่เพราะฉะนั้น จะเห็นว่ามีรายได้ของ Union ในปีที่ผ่านมานั่นคือสต็อกที่เราต้องแพ็คส่ง ในปีนี้ก็สต็อกน่าจะหมดแต่ว่าตอนนี้เรามี Investor 2 รายที่กำลังคุยอยู่
Investor นี่คุยเพื่อที่จะขายตัวธุรกิจออกไปหรือว่ามาร่วมทุนหรือว่าจะยังไงครับ
เราเปิดหมดค่ะเราเปิดหมด เราเปิดนะคะเปิดกว้าง ได้ทั้งหมด
อันนี้ปัญหาที่ผ่านมาของ Union Frost นอกจากเรื่องคุณภาพแล้วเราสามารถจะปรับคุณภาพให้ ตัวนี้จะเป็นส่งออกอย่างเดียวหรือว่าในประเทศด้วยแล้วก็ปัญหาของมันคืออะไรถึงไม่สามารถจะทำได้
คือ Union Force เนี่ยมีจุดอ่อนที่ว่าเราทำ OEM ทั้งหมดไม่มีแบรนด์ของเราเองเพราะฉะนั้นทุกอย่างขึ้นตรงกับลูกค้าแล้วก็ ผลผลิตนี้ก็เป็นดินฟ้าอากาศล้วนๆนะคะ แล้วอย่างที่เจอคล้ายๆกันกับ UPoint ก็คือรัฐบาลค่อนข้างจะสนับสนุนเกษตรกรเพราะฉะนั้นเราจะอะไรกับ farmer เนี่ยค่อนข้างจะยาก ก็จะมีปัญหานู่นนี่นั่นตลอดเราจะต้องลงทุนเม็ดมัน ลงทุนปุ๋ยให้อะไรให้สุดท้ายแล้วผลผลิตออกมาไม่ได้หมายว่าจะมาส่งเรา เอาไปส่งให้คนอื่นแล้วหนี้สินก็คาอยู่กับเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ทำอะไรกับเขาแรงไม่ได้ อันนั้นคือเป็น ข้อที่เป็นปัญหาของยูเนียนที่สะสมมานาน นะคะแล้วเราก็ จริงๆลูกค้าหลักของยูเนียนในอดีตเนี่ยที่ดีก็คือญี่ปุ่น มันก็มาเจอภาวะที่ญี่ปุ่นเขามีปัญหาเศรษฐกิจหนักตั้งแต่ตอนนั้นมันก็เริ่ม ดาวมาเพราะญี่ปุ่นเองก็ขาดกำลังซื้อไปเลย ญี่ปุ่นมีปัญหาเศรษฐกิจตัวเองแล้วก็ค่าของเงินก็ตกด้วยนะคะจากที่เคย40กว่าในอดีตเนี่ยตอนนี้มันเหลือไม่ถึง นั้นราคาขายยังคงเดิม แต่เราขายเป็น US นั้นรายรับมันจะลดลง กำไรมันลดลงอัตโนมัติมันไม่เหมือนในอดีตค่ะ
แล้วกรณีที่ ของบริษัทยูเนียนนี่มีทรัพย์สินอะไรบ้างที่UFC สามารถจะใช้ได้หรือว่าใช้ไม่ได้หรือว่าโรงงานถ้าเกิด สมมติว่าเขาเอาที่คุยจะเอาเฉพาะแบรนด์ไปหรือว่าจะเอา ต่างๆไปเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าในช่วงที่กำลังหา investor นี่ ทาง UFC สามารถจะใช้ในทรัพย์สินที่มีอยู่ของ Union เพื่อทำรายได้อะไรได้ไหม
อ๋อจริงๆณปัจจุบันเนี่ย เรามีให้เช่าห้องเย็นอยู่นะคะ แล้วตัว UFC บางทีเนี่ยเราก็ต้องใช้ห้องเย็น แล้วก็ ในส่วนของการพื้นที่ในการ เขาเรียกอะไรแปรรูปผลไม้นะคะทางหน้า peak season เนี่ยของ UFC เนี่ยหน้ามะม่วงลิ้นจี่ลำไยที่ต่อเนื่องเนี่ยบางส่วนเราก็ต้องไปใช้พื้นที่ของยูเนียนแต่ก็ต้องทำให้ถูกต้องนะคะมีการเช่าซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นที่ยูเนียนเหมือนกัน และการเช่าห้องเย็นก็ UFC เช่าก็ต้องจ่ายเหมือนกันแต่เราก็เปิดให้ลูกค้าหรือคู่ค้าของเราเช่าด้วยค่ะ
มีคำถามอื่นอีกไหมคะ คือถ้าไม่มีคำถามอื่นเนี่ยดิฉันขอดูคะแนนนะคะวาระที่3เนี่ยนะคะ อนุมัติงบแสดงฐานะการเงินและงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จสำหรับปีสิ้นสุด 31 ธันวาคม 2557 นะคะ ก็คืออนุมัติเนี่ย 452,803,546 ไม่อนุมัติ 100 นะคะ